รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคาวหวานสำราญใจมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ทาง Workpoint TV หมายเลข 23 ค่ะ รายการที่ครอบครัวของนานา มีเมนูทั้งคาวและหวานมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกันจนสำราญใจไปเลยล่ะค่ะ คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาชวนคุณทำน้ำปลาหวานกันค่ะ น้ำปลาหวานสูตรนี้ทานกับอะไรก็อร่อย นานาเนี่ยชอบทานน้ำปลาหวานมาก ก็เลยเอาสูตรน้ำปลาหวานที่ทำง่ายๆมาแชร์กันวันนี้ค่ะ แต่นานาทำทั้งทีจะชวนคุณทำน้ำปลาหวานอย่างเดียวได้ยังไง นานาก็มีวุ้นฝรั่งที่มีน้ำบ๊วยอยู่ในนั้น กินคู่กับน้ำปลาหวาน อยากจะบอกคุณว่าเป็นส่วนผสมที่เข้ากันมากๆเลยล่ะ
วันนี้เนี่ยเมนูเป็นแบบทำง่ายๆนะแต่สีสันสวยงามแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ชื่อเมนูว่า Color Sweet Potato Pudding นะฮะ
ส่วนช่วงของอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้นะคะ เขาบอกว่าเขามีพุดดิ้งเนื้อเนียนนุ่มมาฝาก รับรองว่าเป็นช่วงบ่ายที่ทานเข้าไปเสร็จแล้วเย็นชื่นใจแน่นอน คุณผู้ชมติดตามชมกันได้ในรายการคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ อีกหนึ่งไอเดียนะคะ วันนี้ทำวุ้นฝรั่งแช่บ๊วยที่ทำง่ายมากๆ อยากให้คุณลองเอาไปทำกันดูค่ะ และแน่นอนน้ำปลาหวานสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำกินแล้วอร่อยทุกครั้งเลย คุณผู้ชมคะวุ้นฝรั่งแช่บ๊วยกับน้ำปลาหวานของนานาจะมีขั้นตอนการทำอย่างไร คุณผู้ชมติดตามชมสักครู่เดียวนะ แต่ตอนเนี้ยนานามี2เมนูแสนอร่อยมาฝากค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูรักบี้ sourdough มาฝากกันค่ะ วิธีทำ sourdough starter ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนให้เข้ากัน ปิดฝาให้สนิท พักไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 24 ชั่วโมง เทน้ำอุ่นลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งที่หมักไว้ประมาณ 25 กรัม และแป้งขนมปังตรายานอวกาศ คนให้เข้ากันแล้วปิดฝาพักไว้ 24 ชั่วโมง ทำเช่นเดิมจนส่วนผสมแข็งแรง ประมาณ 7 วัน วิธีทำรักบี้ sourdough เทแป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำและ sourdough starter ใช้มือนวดพอเข้ากันพักไว้ 1 ชั่วโมง ดึงแป้งโดให้ทั่วทุกด้าน พักต่อ 30 นาที ทำแบบเดิมจนครบ 4 ครั้ง และพักต่อ 2 ชั่วโมง แบ่งก้อนโดน้ำหนัก 150 กรัม ขึ้นรูปเป็นทรงรักบี้ วางลงบนถาดรองอบ พักจนขึ้นเป็น 2 เท่า โรยด้วยแป้งข้าวโพด กรีดเป็นเส้นให้สวยงาม นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียส นานประมาณ 20-25 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี แล้วจัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู รักบี้ซาวโด แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ ช่วงอร่อยยิ่งกับตัวจริงเรื่องซีอิ๊ว กับซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง และซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วเมนูสุดพิเศษที่หลายๆคนชื่นชอบ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมเข้าครัวทำเมนูปลาเก๋าที่บ้างเป็นแบบผีเสื้อ เพิ่มกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ผสมคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง และซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ ชวนน่ารับประทานค่ะกับเมนูปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ววิธีทำ วางขิงแก่หั่นแว่นลงในภาชนะ ตามด้วยปลาเก๋าที่บั้งไว้ นำลงนึ่งในลังถึง ประมาณ 30 นาทีหรือจนกระทั่งสุก สังเกตด้วยการใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มบริเวณตัวปลา เนื้อต้องไม่ติดไม้นะคะจากนั้นปิดไฟ นำขึ้นแล้วเทน้ำออกให้หมด จากตัวปลาหลังผ่านการนึ่ง พักไว้ค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ตามด้วยซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง ทำให้ปลาเก๋ามีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม เข้มข้นยิ่งขึ้น น้ำมันงา ซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ เหล้าจีน น้ำตาลทราย พริกไทยดำบุบหยาบและน้ำ คนจนกระทั่งเดือด นำไปราดข้างตัวปลา โรยด้วยขิงซอย ต้นหอมซอยเส้น ใบขึ้นช่ายหั่นท่อน และพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเส้น จากนั้นนำน้ำมันพืชที่อุ่นร้อนจัด ราดให้ทั่วตัวปลา พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง และซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ ของฝากเมืองสุพรรณ2ขวดนี้ เติมเต็มความอร่อยให้ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วและอาหารทุกจานกลมกล่อมจริงๆค่ะ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาชวนคุณทำน้ำปลาหวานกันค่ะน้ำปลาหวานสูตรนี้ทานกับอะไรก็อร่อยแต่นานาไม่ได้ชวนคุณทำแค่น้ำปลาหวานอย่างเดียวนะวันนี้จะชวนคุณทำวุ้นฝรั่งแช่บ๊วยกับน้ำปลาหวานค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำส่วนผสมของวุ้นฝรั่งกับน้ำบ๊วยก่อนมาดูขั้นตอนการทำพร้อมๆกันขั้นตอนแรกของเราใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณขาใส่วุ้นค่ะทุกครั้งเลยนะตั้งแต่เด็กจนโตเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้ผงวุ้นก็ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นผงวุ้นตรานางเงือกค่ะคุณวิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายเวลาคุณทำวุ้นเนี่ยยังไม่ต้องตั้งไฟใส่ผงวุ้นลงไปในส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อนจากนั้นเนี่ยนะคะคนเขาจะละลายง่ายมากง่ายกว่านั้นคืออยากให้วุ้นเซ็ตตัวแน่นอนต้มจนเดือดเท่านั้นเองระหว่างต้มก็คนไปเรื่อยๆแค่นี้คุณก็จะได้วุ้นอร่อยๆทุกครั้งที่คุณทำแล้ว ผงวุ้นตรานางเงือกนะจ๊ะใส่ลงไป2ช้อน คนส่วนผสมจนกระทั่งผงวุ้นของเราเนี่ยนะคะกับน้ำละลายตั้งไฟรอจนกระทั่งเดือดหมั่นคนนะ จากนั้นคุณในพิมพ์ของนานาวันนี้จะใช้เป็นพิมพ์ทรงกลมค่ะในพิมพ์ของนานาใส่ตัวฝรั่งสกู๊ปเอาไว้เหลือเอาไว้2เม็ดให้ดูว่านี่หยิบฝรั่งจริงๆนะใส่ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวพอวุ้นของเราได้ก็จะใส่วุ้นลงไป เดือดแบบนี้ปิดไฟค่ะ ใส่น้ำบ๊วยเข้มข้นของเราลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่วุ้นน้ำบ๊วยของเราเนี่ยนะคะลงไปในพิมพ์เลย พิมพ์ของเราที่เราใส่ฝรั่งสกู๊ปไว้แบบนี้ ใส่ส่วนผสมให้เลยขอบขึ้นมาแบบนี้หน่อยนะคะเวลากดลงไปเนี่ยเขาจะได้ล้นขึ้นมาแล้วก็เป็นทรงกลม เขาต้องล้นออกมาแบบนี้ถือว่าคุณทำสำเร็จแล้วจากนั้นทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะจนกระทั่งตัววุ้นของคุณสังเกตง่ายๆค่ะข้างบนตรงนี้เริ่มเซตจากนั้นนำเข้าตู้เย็นตู้เย็นช่องธรรมดาไม่ต้องแช่แข็งนะทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงส่วนผสมวุ้นของคุณก็เซตตัวแล้วล่ะค่ะ มาทำน้ำปลาหวานกันดีกว่าค่ะน้ำปลาหวานของเราอ้าวหวานก็ต้องมาจากน้ำตาลปี๊บเนาะหรือน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปมะขามเปียกค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กะปิค่ะ ย่างไฟก่อนก็ได้นะ ตั้งไฟ คนจนกระทั่งส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บของเราละลาย ส่วนผสมทั้งหมดละลายดีแบบนี้แล้วนะคะน้ำปลาหวานน้ำปลาสำคัญมากๆคุณวันนี้ใช้เป็นน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะน้ำปลาแท้จากธรรมชาติอุดมไปด้วยโปรตีนและคุณค่าทางโภชนาการชอบมากๆเพราะว่าน้ำปลาของเขาหอมที่สำคัญไม่เค็มโดดค่ะ เคล็ดลับเวลาทำน้ำปลาหวานเนี่ยนะคะเคี่ยว จนกระทั่งส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยฟูให้เขาคนนิดนึงคุณ หลังจากใส่หอมแดงลงไปน้ำเขาจะออกอีกเคี่ยวต่ออีกพักหนึ่งแล้วน้ำปลาหวานที่อร่อยอ่ะจริงๆแล้วพักข้ามคืนจะอร่อยขึ้นรับประทานเลยจะยังไม่ค่อยอร่อยนะเพราะหลังจากข้ามคืนแล้วเจ้าหอมแดงจะฟุบแล้วก็ตัวน้ำปลาหวานจะเข้าไปแทรกในเนื้อหอมแดงโอ้ยมันอร่อยมากเลยฟูแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะใส่หอมแดงลงไป หลังจากใส่หอมแดงลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เคี่ยวต่อค่ะจนกระทั่งตัวน้ำปลาหวานเดือดฟูอีกรอบหนึ่งเรามีกุ้งแห้งนะคะพริกขี้หนูสดแล้วก็พริกขี้หนูแห้งค่ะอย่าลืมนะทำน้ำปลาหวานคนตลอดเวลานะคะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาไหม้นะตัวน้ำปลาหวานของเราจะเหลวหน่อยค่ะแต่ทิ้งไว้นะคะข้ามคืนเนื้อของน้ำตาลและอื่นๆเนี่ยเขาจะข้นขึ้นมาเลย เดือดฟูแบบนี้อีกรอบนึงแล้วนะคะใส่กุ้งแห้งพริกขี้หนูสดและพริกขี้หนูแห้งตามลงไปเลยค่ะ กุ้งแห้งพริกขี้หนูสดค่ะ และพริกขี้หนูแห้ง เดือดอีกครั้งเก็บใส่กระปุกที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อไว้เก็บได้นานเลยล่ะค่ะ น้ำปลาหวานที่ทิ้งข้ามคืนเป็นแบบนี้ค่ะ ตักเสิร์ฟ เหนียวหนึบน่ากินมาก จากนั้นนะคะ ใส่ตัวหอมแดงเจียวลงไป กุ้งแห้งค่ะนิดหนึ่งโรยหน้า แล้วก็ตัววุ้นฝรั่งแช่บ๊วยของเราเนี่ยแกะออกมาเสร็จแล้วจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยค่ะ แตงโมน้ำปลาหวานมะม่วงน้ำปลาหวานแอปเปิ้ลเขียวน้ำปลาหวานหรือจะสู้ฝรั่งแช่บ๊วยน้ำปลาหวาน วางผักชีไปหน่อยเพิ่มสีเขียวค่ะเรียบร้อยแล้วกับวุ้นฝรั่งแช่บ๊วยน้ำปลาหวานของนานา ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้เช่นกัน ลองเอาสูตรไปทำแล้วมาแชร์กันดูนะว่าอร่อยแค่ไหน รับประทานเมนูแซ่บๆของนานาแล้ว ช่วงหน้าอาจารย์เมย์เนี่ยนะคะ มีเมนูพุดดิ้งสดชื่นมากๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เขารอคุณผู้ชมอยู่ในครัวละ
Color Sweet Potato หมายถึง
มันเทศสามสี
พุดดิ้งมันเทศ3สี มีสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองน่ากินทั้งนั้น
ค่ะ
ระหว่างรออาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ในครัวเนี่ยนะคะ นานามีหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานไม่แพ้กันจากผลิตภัณฑ์โลโบมาฝากค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ เราจะชวนคุณผู้ชม มารังสรรค์เมนูอาหารจีนแคระที่เรียกว่าข้าวหยก ด้วยเครื่องผงพะโล้ตราโลโบ เรามากินหมูสามชั้นเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และมีกินมีใช้ตลอดปีกันนะคะ กับข้าวหยก หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดแห้ง วิธีทำ วางหมูสามชั้นลงบนภาชนะ โดยหงายด้านที่เป็นเนื้อขึ้น โรยผงพะโล้ตราโลโบ ทาให้ทั่วทั้งชิ้น นำลงไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาที ตักขึ้นพักบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่ว ทาน้ำส้มสายชู ผึ่งลมให้แห้งประมาณ 3 ชั่วโมง นำหมูลงทอดในน้ำมันที่ร้อน โดยใช้ไฟแรง ทอดจนหมูกรอบ ตักขึ้นพักให้เย็น หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ
ใส่มุ้ยฉ่ายลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำสะอาด
ล้างเกลือออกให้หมด นำขึ้น ล้างน้ำสะอาดอีกครั้งแล้วบีบน้ำออก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำไปหั่นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียม ผัดจนมีกลิ่นหอม
ใส่มุ้ยฉ่าย
ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำเค็ม ซีอิ๊วดำหวาน ซอสเห็ดหอม และซอสปรุงรส ตุ๋นจนผักนุ่ม ใส่หมูสามชั้นในภาชนะ
ตามด้วยมุ้ยฉ่ายที่ตุ๋นไว้
นึ่งในลังถึง นาน 2 ชั่วโมงแล้วนำออกมา จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับข้าวสวยหรือหมั่นโถ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูข้าวหยก หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดแห้ง เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ข้าวหยก หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดแห้ง รับประทานในช่วงตรุษจีนแล้วล่ะค่ะ แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ
คาวหวานสำราญใจนะครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับ พบกับผมเท็ดดี้แล้วก็มามีอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่ทราบกันเลยนะครับ ว่าช่วงนี้จะต้องมีขนมอร่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเมนูเป็นแบบทำง่ายๆนะแต่สีสันสวยงามแน่นอนนะครับ
ค่ะ สวยงาม
ชื่อเมนูว่า Color Sweet Potato Pudding นะฮะ Color Sweet Potato หมายถึง
มันเทศสามสีใช่
พุดดิ้งมันเทศ3สี มีสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองน่ากินทั้งนั้น
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมเมนูของเราเป็นพุดดิ้งนะเราก็จะต้องการแบบผงวุ้นคุณภาพดีที่จะทำให้พุดดิ้งของเราเซ็ตตัวแล้วก็อร่อยนะครับวันนี้นะครับเราใช้ผงวุ้นตรานางเงือกนะครับจุดเด่นเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อเอามาผสมกับของเหลวแล้วนะฮะเขาจะละลายตัวได้ดีแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับที่สำคัญพอเอามาทำเป็นวุ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมั่นใจในความเด้งความทรงตัวสวยงามเลยนะครับนี่วันนี้เราใช้ผงวุ้นตรานางเงือก1ช้อนโต๊ะเลยนะ
ค่ะ
จากนั้นนะครับจะตามด้วยอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองที่สำคัญนะครับช่วยจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยให้หลากหลายไม่รู้จบเลยล่ะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับตัดรสเค็มนิดนึงแล้วก็เพิ่มความหอมๆนะครับวานิลาผงนะครับ
น้ำตาลทราย
มีความหวานนะครับจากน้ำตาลทรายนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับเราทำแบบสไตล์ไทยๆก็ต้องมีใบเตยมัดปมแบบนี้นะครับ
คนให้เข้ากันก่อนนะ
ตามสูตรและเคล็ดลับของอาจารย์เมย์นะครับเวลาทำวุ้นทำพุดดิ้งเนี่ยจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนและที่สำคัญเราใส่ผงวุ้นตรานางเงือกเข้าไปแล้วนะฮะมั่นใจว่าเขา firm แต่ว่าขั้นตอนการทำเราต้องให้วุ้นเดือดจากตรงกลางนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพิมพ์ของพุดดิ้งที่อาจารย์เมย์เตรียมไว้สังเกตคือหมาดๆคือลักษณะมีน้ำติดอยู่นะครับอันนี้จะช่วยให้เวลาที่วุ้นเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยสามารถนำออกจากพิมพ์ได้ง่าย
ค่ะ
ถูกไหมครับส่วนอันนี้มันเทศ3สีนะครับอันนี้ผมใส่สีส้มเข้าไปก่อนเนาะกระจายกระจาย แล้วก็มันเทศสีเหลืองนะฮะ เนี่ยศิลปะบอกแล้ว ตามด้วยสีม่วงนะครับ ซึ่งทุกอย่างอันนี้เราจะต้มจนสุกแล้ว
ใช่ค่ะ
มั่นใจว่ามันนุ่มอร่อยพอดีเลย
อีกถ้วยหนึ่ง
โอเคสีสวยนะ
ค่ะ เดี๋ยวมาพอวุ้นเดือดใช่ไหมคะมามิจะเหยาะลงไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวมาก็
แล้วสลับกัน
สลับกันเดี๋ยวมาก็สลับถึงประมาณ เลยครึ่งพิมพ์นิดนึงเพราะเดี๋ยวมาเราก็จะมีอีกชั้นหนึ่งที่มีสาคู
เดือดเดือดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะตักตัวใบเตยออกก่อน จากนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนช่วยเทให้นะ
ทีละนิดทีละนิด ทัน
ดูรีบๆนะเราอ่ะ
ไม่รีบค่ะ
อันนะ
เก่งค่ะ
ลักษณะต้องค่อยๆทำแบบนี้เพราะว่าตัวมันจะได้อยู่ในทั่วทั้งชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินจุดไหนจุดไหนเธอก็มีมันเทศ โอเคตอนนี้เราจะให้เขาเซตตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ทำส่วนที่สองนะคะ
โอเค โอเคครับถ้าอย่างนั้นระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งให้ตัวนี้นะฮะวุ้นของเราชั้นแรกเนี่ยที่เป็นกะทิกับมันเทศเนี่ยเซตตัวก่อน
ค่ะ
ระหว่างที่เรารอเขาเซตตัวก็จะทำวุ้นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ วุ้นที่สอง
เอาละครับระหว่างที่เรารอในส่วนของวุ้นมันเทศสามสีเซตตัวนะครับอย่างที่อาจารย์เมย์บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำวุ้นอีกชั้นหนึ่งซึ่งนุ่มๆเลยมีสาคูด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราใส่ของที่เป็นของแห้งเข้าไปก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดนะครับคุณผู้ชม วุ้นชั้นนี้จะต้องเนื้อเนียนๆนุ่มๆเลย นะครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ
คนให้ก่อนนะ เวลาเราใส่น้ำแป้งข้าวโพดจะไม่เป็นเม็ด โอเคค่ะ
โอเคครับตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ แล้วก็ผมจะมีวานิลาผง ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้อัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองนะครับจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายไม่รู้จบเลยนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะครับผงวุ้นตรานางเงือกนะครับมั่นใจว่าพุดดิ้งหรือวุ้นที่เราทำนะครับจะเซตตัวแล้วก็ firm สวยงามเลย ผมใช้อันนี้สำหรับตัวนี้2ช้อนชาเนาะ คนผสมให้พอเข้ากันนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดไฟแล้วก็รอให้เขาเดือดต้องเดือดจากตรงกลางนะฮะ
ส่วนผสมเริ่มเดือดแล้วนะคะแต่ต้องปล่อยให้เขามันเดือดถึงตรงกลางนะคะเพราะส่วนนี้เขาจะมีแป้งข้าวโพดใช่ไหมคะเขาก็จะออกมาข้นหน่อย
ครับผม
อันนี้ทำไมเราใส่แป้งข้าวโพดเพราะเรามีสาคูแต่สมมติเราใส่สาคูลงไปเราไม่มีแป้งข้าวโพดใช่ไหมสาคูจะจมหมดเลย แต่เวลาเรามีแป้งข้าวโพดนะข้นหน่อยใช่ไหมสาคูเขาจะกระจาย
เหมือนเขาช่วย
โอเคนี่เดือดแล้วนะ
นี่เป็นเทคนิคเลย
โอเคเทที่ช้อนลงมาเลยค่ะ
เดือดแล้วนะครับใส่สาคูนะครับที่ต้มสุกไว้ลงไปเลย
ค่ะ
คนให้เข้ากันนะฮะอันนี้
โอเคได้เห็นไหมสาคูเขาจะ
กระจายทั่วเลย
ไม่จม โอเคค่ะ
ได้แบบนี้ปิดไฟ
ปิดไฟเลยค่ะ
เอาละครับคนส่วนผสมนะครับแล้วก็ตักราดได้เลยนะฮะ
เต็มเลยนะ
อาจารย์เมย์บอกขอเต็มพิมพ์เลยจ้า
โอเคนะ
โอเคได้แบบนี้ปุ๊บให้เขาเซตตัวเลยพอเซตปุ๊บแช่เย็นเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับจากนั้นก็มาเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม
แล้วเราก็ เสิร์ฟ ใช่ค่ะ
Color Sweet Potato Pudding นะครับหรือว่าพุดดิ้งมันเทศ3สีนะ นี่นะครับเซตตัวปุ๊บแกะออกจากพิมพ์หั่นออกมาจะน่ากินแบบนี้เลยนะครับแล้วอาจารย์เมย์ก็ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็มันเทศต้มสุกกดเป็นรูปต่างๆนะครับ ผมมั่นใจว่าชิ้นนี้เนี่ย1ชิ้นก็คืออิ่มเลยเหมือนเรากินแกงบวชมันเทศประมาณนั้นแต่ว่าอยู่ในรูปของวุ้นนะครับก็น่ากินนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าแช่เย็นๆเนี่ย
ค่ะอร่อยเลยค่ะ
หั่นออกมาแบบนี้ชื่นใจแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับฝากนะครับคุณผู้ชมกับเมนูอร่อยๆของเท็ดดี้แล้วก็อาจารย์เมย์นะครับ Color Sweet Potato Pudding นะครับ ความอร่อยแบบนี้นะครับความสนุกแบบนี้ติดตามชมกันได้นะครับทุกวันจันทร์ในรายการคาวหวานสำราญใจนะครับทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับอยากจะตามไปดูย้อนหลังกันนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับในนั้นมีอีกหมื่นกว่าสูตรเลยให้คุณผู้ชมได้ลองค้นหาแล้วก็ลองทำตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้เท็ดดี้นานาแล้วก็หมามีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาจะชวนคุณผู้ชมทำราดหน้าสูตรมาเลเซียค่ะหรือที่เขาเรียกกันเป็นภาษากวางตุ้งว่าวัดต่านหอนะคะ
เปิดมาปุ๊บเนี่ยเจออาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ปุ๊บเนี่ยต้องมีขนมที่เขาเรียกว่าต้อนรับความเฮง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเมนูของเราในวันนี้เฮงขนาดไหนครับเนี่ย
จริงๆนะเขาเรียกว่า orange jelly cup นะแต่เป็นสีทองหมดเลยก็คือหมายถึงเงิน
โอ้ตรุษจีนเนี่ยคือถ้าแบบมีคำว่าส้มมีส้มมาให้ปุ๊บนี่ก็คือเขาเรียกว่าสุดยอดแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ สุดยอดเลย